อยู่กับรายการ เบนซีนะ นี้ประกาศข่าวว่าประกาศข่าว Modern Combat 4 Modern Combat 5 ปล่อยให้ ดาวน์โหลดฟรีแล้วนะครับ ที่นี่ขี้โม ไปดูเลย นะ นี่ครับ เปิดให้ดูนะครับ นี่ Modern Combat 5 นี่ครับ โอเคนะฮะก็ด่าระยำครับเกมนี้ เพราะว่า มัน คือ เขาปล่อยฟรีเหมือนเกม Gangstar Vegas นะฮะ เกมภายในเขาสนุกอยู่ แอคชั่นนะ แต่ผม กำลังรอดูว่าเครื่องมันจะไหวหรือเปล่า โอ้ เนื้อเรื่อง กราฟิกอะไรไม่ไหว นะ Modern Combat 5 Modern Combat 5 ประชาสัมพันธ์นะ แล้วทิ้งลิงก์ให้ ใต้ล่างคลิปด้วยนะ เดี๋ยวทิ้งให้ครับ ต้องใจนะครับ ทิ้งลิงก์ให้ใต้ล่างครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างครับ